ช่วงนี้มีหลายคนที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ส่งของ Delivery มันจะ work ไหม คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ส่ง Delivery มาก่อนเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วก็ต้องเตรียมรับมือยังไงนะฮะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตากแดด ว่ามันร้อนมากๆนะผมคิดว่านะฮะบางคนนะฮะที่มาขับเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเคยทำงานออฟฟิศแอร์เย็นๆนะครับนั่งสบายๆมา พอมาขับวันสองวันแรกก็ท้อแล้วฮะบางคนก็ถอดใจแล้วไม่ไหวต่อมาฮะที่จะต้องเจอ ที่จอดรถฮะถ้ารับงานในเมืองอ่ะมันจะต้องไปจอดตามตึกตามอาคารตามห้างหน้าห้าง หรือว่าพวก Delivery ร้านที่มันอยู่ข้างใน ห้างอะครับ จะมีปัญหาเรื่องหาที่จอดรถไม่ได้สำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยควรศึกษาสถานที่จอดรถให้ดีนะครับผมถ้าโดนเทศกิจเขายกรถขึ้นไป บนรถกระบะนะครับแล้วก็ยกไปที่เขตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสียค่าปรับ ห้าพัน บาทนะครับสูงสุดถ้าต่ำสุดก็ สองพัน แล้วก็แล้วแต่กรณีนะฮะแล้วแต่เคสนะฮะถ้าคุยกันได้ก็อาจจะได้ถูกกว่านั้นนะฮะเพื่อนๆก็ควรศึกษาที่จอดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวนี้เขามีเตรียมไว้ให้สำหรับ Delivery แล้วนะครับจอดฟรีฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหมานะครับเรื่องสุนัขที่ เจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าเขาเลี้ยงเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเปลี่ยวๆที่เราเข้าไปนะฮะอาจจะโดนสุนัขรุมกัดได้นะครับ เพราะอย่างผมโดนมาแล้วนะฉีดยาตั้งแต่เดือนกันยาครับเข็มสุดท้ายเพิ่งจะฉีดไปเมื่อกลางเดือนมีนาเพิ่งจะหมดไปนี้เองนะครับ ก็ถ้าโดนกัดขึ้นมาแล้วรับผิดชอบตัวเองนะครับเขาก็ไม่ได้มาจ่ายอะไรให้เรานะครับเพราะฉะนั้น save ตัวเองให้ดีที่สุดฮะตรงไหนเสี่ยง โทรบอกลูกค้าเลยให้ลงมาหานะครับหรือว่าให้ มารับเราด้วยนะครับแล้วถ้าจุดไหนที่มันมีหมาจรจัดเยอะๆนะฮะก็หาเพื่อนขี่ไปแต่ถ้ามันจวนตัวจริงๆเนี่ย ผมแนะนำวิธีอย่างนึงนะครับให้มองไปที่มันก่อนเลยนะครับมองไปที่ตามันก่อนเลยนะฮะอย่าทำเผลอแล้วก็อย่าเผลอฮะ มันจะวิ่งมาตอนแบบเงียบๆอ่ะแล้วก็มางับเรามองไปที่มันก่อนเลยมองตามันก่อนเลยแล้วมันจะไม่กล้าครับเชื่อผมผมเจอมาแล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็ จี พี เอส นะครับการที่ใช้แอปพลิเคชัน จี พี เอส ในมือถือนะครับเราต้องใช้ควบคู่กันกับแอป ของเขานะครับซึ่งมันจะนำทางเราไปยังร้านค้า จุดรับของจุดส่งของลองศึกษาดูนะครับว่าเส้นทางมอเตอร์ไซค์นะครับมันบางทีมันจะพาเราไปทางลัดครับเข้าวัด เข้า สถานที่ที่แบบไปไม่ได้ สะพานเลียบชายคลองทางแคบทางตัน ทางอ้อมบางจุดบางที่ที่มันเป็นบั๊กอยู่นะฮะเข้าไปก็จะหลงครับแม้แต่คนพื้นที่เองยังงงเลยก็มีนะครับผมอย่าลืมฮะศึกษา Google Map ให้ดีครับต่อมาครับศึกษาแอปพลิเคชันให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งของจุดรับของอย่างเช่นติดต่อ call center ไม่ได้ต้องติดต่อเวลาไหนลูกค้าไม่รับอาหารทำยังไงเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ให้มากนะครับแล้วก็หาข้อมูลจากในเพจในเว็บบอร์ดหรือใน Facebook นะฮะก็จะมีกลุ่มมีไลน์เพื่อนๆที่ ขับแกร๊บกันอยู่นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ไปส่งแล้วลูกค้าไม่รับนะครับ ลูกค้าติดต่อไม่ได้ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องโทรไปแจ้ง ซี ซี หรือว่าโทรไปแจ้ง call center เองนะครับ โทรเข้าไปเราต้องกดเบอร์อะไร เจอสถานการณ์นี้ต้องทำยังไงนะฮะ ลูกค้าปักหมุดผิด อันนี้ เดี๋ยวสายฟู้ดต้องเจอแน่นอนนะครับ รออาหารนานเงี้ย จ็อบหนึ่งก็ สี่สิบห้าสิบ บาท แต่ว่ารอเป็นครึ่งชั่วโมงเลย สำหรับมือใหม่แล้วต้องลองนะ ต้องลอง ถ้าไปทำไปลองวิ่งดูสักพักหนึ่งได้ แล้วก็ถูกใจก็ลงทุนไปเลยครับ ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อ อุปกรณ์ที่มันจะ ทำงานนะ ลงทุนไปเลย เดี๋ยวไม่นานมันก็คืนทุนแล้ว ปัญหายอดฮิตเลยก็งานไม่ค่อยเด้งนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะ คนที่ว่างงานคนที่ตกงานเขาก็แห่มาขี่มอเตอร์ไซค์ส่ง Delivery กันเยอะแยะเลย มันก็เลยทำให้งานไม่ค่อยเด้งนะครับ แล้วก็คนก็ไม่ค่อยสั่งกันนะฮะ แล้วก็มีข่าวมากมายเลยสำหรับ Delivery ก็โขกราคาสับราคากัน งานมัน เงียบจริงๆนะครับในบางพื้นที่ แต่สำหรับในบางพื้นที่มันก็เด้งไม่หยุดเลยนะฮะ เพราะว่าการที่จะมาวิ่งเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งด้วยนะครับ ก็จะมีชนชั้นด้วยว่าคนที่วิ่งประจำอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะ การที่ บริษัทเขาจะป้อนงานให้กับ partner ที่แบบวิ่งกับเขาประจำหรือว่าไม่เคยปฏิเสธงานเลยอะโอกาสได้งานคนพวกนั้นเขาก็จะได้เยอะกว่ามือใหม่อย่างเรานะครับ มือใหม่อย่างเราเขาก็จะป้อนงานให้ไม่เยอะเท่า จุดที่จอดเนี่ย มันจะไปจอดตรงไหนได้ก็ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ มันจะมีตำแหน่งอยู่ หรือไม่ก็เราก็ศึกษาด้วยตัวเองก็ได้ฮะว่าจอดที่ไหนแล้วงานมันเข้าเยอะๆงานมันเด้งเยอะๆนะครับ เราก็ไปจอดที่นั่นประจำเลยนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมันก็มีไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเองนะครับ ทาง Grab ก็ออกกฎมาว่าให้ ทาง partner นะครับใส่ หน้ากากด้วยนะครับหลังจากถ่ายคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอัปเดตมาอีกนะฮะ เราก็อย่าไปถูกตัวลูกค้านะฮะ รักษาระยะห่างไว้บางที่เขาก็จะไม่ให้เราขึ้นไป บนห้องเขานะฮะ หรือว่าไปหน้าบ้านเขานะฮะ เขาก็จะมี ที่สำหรับแขวนอาหารเอาไว้นะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้วิ่งแล้วนะครับ ไม่ได้วิ่งมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันถ้าเกิดมันติดขึ้นมามันก็จะไม่คุ้มกันนะฮะ แล้วช่วงนี้มีประกาศเคอร์ฟิวด้วย ผมก็จะไม่ออกไปนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ